คือถ้ามาเป็น เราก็อันนี้แบบไม่ได้มาเป็นคำตอบ final จาก official นะแต่ว่ามันนะเคยพูดว่าสามารถก่อนที่จะวันที่มันเป็นเดบิวต์รุ่นสองอ่ะมันเป็นไลฟ์ I am ก่อนได้ไหมจะได้มาเป็นโปรโมตตัวเองอะไรนี้ตอนนี้มันเป็นเขาบอกว่า รอทำมาเป็นทำบริษัทมาเป็นบริษัทที่มาทำ FIM นี้ใช่เพื่อเข้ามาระบบอะไรต่างๆ จะได้ก่อนที่จะรีวิวก็มาเป็นสามารถมาเป็นโปรโมตตัวเองว่ามาเป็นแชมเปญกว่ายังไงนะมารู้ก่อนแล้วก็มีคนที่สนใจกับรุ่นสองแล้วก็วันที่งานเปิดตัวคนรุ่นสองก็จะมีคนเยอะๆก็ได้ใช่โดยกำลังทำอยู่แต่ว่ายังไม่ได้คำตอบจากบริษัทสัตว์ F ก็เลยยังไม่แน่ใจแต่ถ้าได้ก็อยากให้เป็นแบบนี้ อันนี้แค่มาเป็นไม่ใช่ว่าได้แบบนี้นะคะดินะแค่เพราะว่าเป็น อยากให้แบบนี้เฉยๆก็ยังไม่อยากให้ไปทุกคนเข้าใจไปว่าก่อนที่จะรีวิวรุ่นสองได้ไลฟ์มาอะไรก็ยังไม่ต้องพูดแบบนี้นะคะเพราะว่าดินาก็ถามเฉยๆแต่อยากให้เป็นแบบนี้จะได้ก่อนที่จะงานเปิดตัวก็ได้มาเป็น spoil ของงานเปิดตัวก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็มาเป็นแนะนำตัวคนตัวเองมาเป็นสิ่งที่ชอบอะไรนี้ให้มาทุกคนรู้ก่อนอะไรอย่างนี้แต่เมื่อกี้ก็เพิ่ง ซ้อมเต้นของรุ่นสองเสร็จถ้าเป็นปกติวันนี้มาเป็นเรียนร้องเพลงของรุ่นสองแล้วก็เรียนเต้นของรุ่นหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้ก็มาไม่มีอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นสองก็จะมีเพลงเดบิวต์ของรุ่นสองอะ Yume wa Nigenai ใช่ ก็เลยช่วงนี้ก็รุ่นสองต้องซ้อมกันหนักมากๆใช่ก็เลยวันนี้ก็เป็นวันที่ซ้อมเต้น Yume wa Nigenai ครั้งแรกคือของครั้งนี้มันปกติถ้ามันมีเพลงใหม่ก็จะเรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นมันเป็นทางออนไลน์อะไรต่างๆใช่ไหมแต่ว่าของครั้งนี้มันช่วงนี้ก็มาแล้วก็มันเป็นที่กับทำงานของมัตสึริด้วยใช่ไหมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่แล้วสิ่งที่เราขอช่วงนี้ได้ไหมช่วงขอช่วงเวลา วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ได้ไหมอะไรแต่ว่าถามครูญี่ปุ่นก็ไม่ว่างด้วยก็เลยมันไม่มีวันที่เราสามารถเรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นได้ด้วยใช่ก็เลยสำหรับเพลงคนรุ่นสองนะแก้ท่าเองคือมาไปวันนี้ก็ลีนาก็ซ้อมเต้นซ้อมท่าให้น้องๆอะไรก็เลยมันเป็นครั้งแรกที่ <laughs> ที่ยังไม่ได้เป็นครั้งแรกนะมาเพลงอื่นที่มาเช่นเพลงช้าๆนะบ้านแห่งหัวใจหรือโอโตนาเอโนมิจิเส้นทางของผู้ใหญ่มาเพื่อใครสักคนอะไรต่างๆที่มาเพลงที่ง่ายๆอ่ะมาเช่น Only Today อะไรเนี้ยนี่จะมาซ้อมเต้นเองตลอดใช่ไหมเพราะว่าบางเพลงก็เคยเต้นบางเพลงก็ไม่ได้มาเป็นท่าเต้นมาเยอะๆเท่าไหร่อะไรนี้ก็เลยมาเป็นไม่ต้องเรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นก็สามารถดีนะดูแลเองได้อะไรนี้แต่ว่าเพลงของ Yume wa Nigenai มันเป็นคนที่เลือกเป็นดีนะใช่ไหม <laughs> ครูจริงๆเราก็ชอบเพลง Yume wa Nigenai มานานแล้วใช่เดี๋ยวเวลาฟังเพลง Yume wa Nigenai มันได้กำลังใจด้วยแต่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองก็จะเต้นเนี่ย <laughs> <laughs> ใช่เพราะว่าความหมายมันไม่ได้มาเหมาะสมกับตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าแค่เวลาฟังนะรู้สึกได้กำลังใจจากเพลงนั้นอะไรอย่างนี้เพลงนั้นก็รู้สึกว่ามันเหมาะสมกับรุ่นน้องมากกว่าด้วยก็เราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสที่จะได้เต้นด้วยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าครั้งนี้ก็มันไม่ได้เรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นก็เลยนะก็แก้ท่าจากคลิปของ original ด้วยแล้วก็ซ้อมเต้นใช่ก็เลยว่าวันนี้ก็ได้ซ้อมเต้นกับรุ่นสอง และทุกคนก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็พยายามเต็มที่มากๆเพื่อนเราก็รู้สึกดีใจที่ได้เลือกเพลงนี้ให้มาเป็นรุ่นสองด้วยใช่คือจริงๆอ่ะมันไม่รู้ว่าเป็นภาษาไทยจะเป็นออกมายังไงใช่ไหมแต่ว่ามันแบบใน YouTube อ่ะน่าจะทุกคนคุยดูไหมใน YouTube อ่ะมันเป็นคลิปของ NMB แต่ว่ามีของมาเป็นเพลงภาษาไทยเนื้อเพลงนะก็เลยมาเป็นตั้งแต่แรกที่นะประกาศภายในรุ่นสองว่าจะมีเพลงเดบิวต์รุ่นสองนะแล้วก็เพลง Yume wa Nigenai นะอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เราให้ดูคลิปของ YouTube ที่มาเป็นคลิปของ NMB แต่ว่ามีศัพท์ภาษาไทยอะไรนี้ใช่แล้วตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะน้องๆก็รู้ความหมายของเพลงเนาะแล้วน้องๆก็ร้องไห้ <laughs> ใช่เราก็รู้สึกว่าซึ้งมากๆเพราะว่าคือแบบเป็นความหมายก็เข้ากับแบบรุ่นสองเรามากๆไงคลิปเนื้อเพลงภาษาไทยหาไม่เจอแล้วใช่ใช่เราก็หาไม่เจอแล้วอ่ะแต่ว่าดีนะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็บอกว่าฟังออกไง <laughs> ก็ เลยเวลาฟังภาษาญี่ปุ่นของเพลง Yume wa Nigenai อ่ะก็รู้สึกว่ามันฟังหลายรอบก็จะร้องไห้อ่ะใช่เวลาที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจมันไม่สบายอะไรนี้ก็จะได้ฟังเพลง Yume wa Nigenai ก็รู้สึกว่ามันได้กำลังใจจากเพลง Yume wa Nigenai มากกว่าก็เลยหนักก็ตื่นเต้นกับมาเป็นบาชงของ CGM48 บาชงภาษาไทยด้วยอะไรนี้จะออกมายังไงอะไรนี้ตื่นเต้นมากใช่เลยวันนี้ก็ซ้อมเต้นก็มาเป็นดูคลิปของ NMB ด้วยอะไรนี้ใช่ไหมเราแค่เต้นด้วยกับรุ่นสองก็รู้สึกว่ามันรู้สึกสูงมากๆอะ <laughs> ใช่ดีนะมาอยู่ข้างหน้าแล้วว่าซ้อมเต้นให้ไหมใช่ก็รู้สึกว่าดีอ่ะ君に最後に言っておきたい自分の方から諦めるな夢は絶対逃げてゆかないこのままその手を伸ばせよいつかはมันเพลงนี้หวังความหมายดีมากดีมากๆชอบมากอ่ะมันเป็นบาจงของ NMB ใช่ไหมเวลาฟังมันเป็นเสียงของ trainee อะ trainee จะมีคนที่มันเป็นเด็กน้อยอะไรก็มาเสียงน่ารักสดใสใช่ไหมแค่ได้ยินเสียงของ original ก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกคนมาตั้งใจกับเพลงนี้มากๆอะไรนี้ วันนี้เวลาฝันรู้สึกว่าได้กำลังใจจากเพลงนั้น มากๆก็อยากให้ทุกคนก็รอคอยกับเดบิวต์รุ่น2เพราะว่าน้องๆก็มาพยายามมากๆอยู่ตอนนี้คือมันยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็จริงเพราะว่าเพิ่งเข้ามาวอนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งเข้ามายังไม่ถึง1ปีด้วยก็เลยมันไม่มีใครมาเก่งที่สุดอยู่แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องเก่งไม่ใช่ว่าต้องตั้งแต่เล็กต้องเก่งแต่ว่ามีความพยายามว่าเป็นเต็มที่กับเพลงนั้นก็แค่นี้ก็รู้สึกว่าได้ออกมาดีแน่นอนถ้ามันทุกคนมาตั้งใจกับเพลงนั้นมันเป็นเต็มที่กับเพลงของตัวเองก็จะได้ออกมาเป็นดีแน่นอนนี่น่าจะเป็นของตะกอนของกัมบาเละหรือเปล่ากัมบาเละของไซเรนรอติดตามด้วยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยหรือว่ากัมบาเละภาษาญี่ปุ่นไม่รู้รอติดตามด้วยค่ะให้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้รุ่น2ด้วยนะคะ พี่นะคิดถึงญี่ปุ่นไหมคิดถึงมากๆค่ะไม่ได้กลับญี่ปุ่นนะคือตอนแรกอ่ะมันเป็นหลังจากไซคอนจางก็จะไม่มีงานอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดอยู่ว่าจะกลับญี่ปุ่นใช่แต่ว่าก็มาเตรียมตัวกับเพลงรุ่น2ด้วยก็เลยข้างๆก็จะไม่มีเวลาเท่าไหร่แล้วก็มีงานมัสรีด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ในเดือนมีนาก็ต้องเตรียมตัวกับงานเปิดตัวรุ่น2ด้วยใช่ไหมแล้ววันนี้ก็เป็นรุ่น2เต้นครั้งแรกของเพลงรุ่น2เนาะ ก็เลยจะมีเหมือนเวลางานเปิดตัวจะไม่ใช่มาแค่เพลงเดียวเนาะก็เลยน่าจะมันต้องสองเต้น อะไรเพื่องานเปิดตัวด้วยแล้วก็เพื่อไทย MV ไทยโปรไฟล์อะไรต่างๆรุ่น2ด้วยก็เลยช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.